แล้ว เห็นลมไม่มีก็ยังขึ้นเนาะสุดยอดนะว่าวนี้เนาะ
Sorry ass DJ.
โยเซฟสวัสดีครับวันนี้จะพบบังเอียเซียนหล่อมาบังเอียมาเซียนวาวตัวใหญ่สองถือ นี่ทุกคนดู นี่ตากล้อง นี่ วันนี้บังเอียจะมาบูนว่าวของตัวยักษ์นี้ทุกคนโอ้โหเป็นไง ตากล้องเต็มลำไหม
เต็มลำ
สุดยอดทุกคนวันนี้บังเอียจะทดสอบตรงตัวนี้ว่าลมแรงๆมันจะขึ้นได้ไหม ฮะ จริงเหรอเอ้ยของบังเอียสู้ได้กับฝนเนาะตั้งไว้ก่อนตัวเล็กนี้
ต้อง
เราจะมาทดสอบตัวใหญ่ก่อนเพราะว่าตัวใหญ่เราลองไปแล้วแต่ว่าขึ้นวันนั้นลมไม่ก็ดีวันนี้ยังลมเรามาดูว่าพาแรงน้องฟันจะลอยไหม เดี๋ยวแป๊บนึงตากล้องมา วันนี้มีลมแน่เนาะมังลันเนาะ มังลันไก่ทอดดักใหญ่ทุกคน มาดูกันว่าวันนี้มีลมจริงๆทุกคน มีลมแบบไม่ปลอมทุกคน โอเคมังลัน ไปบนนะเดี๋ยวนะ เอาทีเดียวขึ้นเลยมังลัน ไปมังลันพาไปเลยเดี๋ยวเอวไป โอเค ไปทุกคนเราเอาแบบวิ่งทีเดียวขึ้นเลยบางลันพาไป ถึงนู้นเลยนะถึงบ้านพักเลยนะ บ้านพักคุณจราเลย
พี่ฟานนี่
วัยรุ่นสู้ๆมาดูกันว่า
ป้าจะบนเป้าแล้วนี่
มันจะขึ้นร้อยและจะขาดหรือเปล่าบางทีก็ไม่แน่ใจถ้าขาดก็0,000เลย
เรียบร้อย
ถ้าขึ้นร้อยเราจะให้ขึ้นไว้สักพักแล้วเราจะไปลองตัวนู้นกันต่อ โอเคไหมตากล้อง
โอเค
โอเค ตากล้องถ่ายสวยนะ
โอเค
ลมมีอะแต่ว่า บังลัน โอเคแค่นั้นพอบังลันอย่ามานี่อีก
โอ้
อย่ามาฝั่งนี้หน่อยอย่ามาฝั่งนี้ โอเค เดี๋ยวบังลันเดี๋ยว พอไหมตากล้องอย่าไปเลยตากล้อง บังลันโอเคไหม
โอเค
หลีกอีกตากันหลีกอีก บังลันเราไปหลังเลย เราไปหลังเลย โอเคพร้อมบังลัน บน
โอ้ ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วทุกคน
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วโอ้โหตากล้องดู
โอ
โอ้้
ย
ตากล้อง สุดยอดมีเสียงแองดังด้วยตากล้องถ่ายมาด้วย เดี๋ยวเราจะให้สายเลยฮะ
บอกว่าจะแทงหัวมึง
โอ้คุณดีนะทุกคนนิ่งกึบเลยอ่ะเดี๋ยวมันโดนลงก่อนนะ
ลมมาแล้วบังเอียด
เอาริฟานมาถือดู เดี๋ยวเราให้ริฟานถือดูว่าริฟานจะลอยไหม
เอาดิไป
ไม่กล้าถือ เอาไม่กล้าถือริฟานไม่กล้าถือทุกคน ตากล้องเอ้ยริฟานบางลานไปไหนแล้วบางลาน ทุกคนพอมันโดนลมทุกคนดูนะเดี๋ยวมันจะมีแอ่งดัง แต่ว่า สุดยอดไปเลยทุกคนบังเอียด
ระวังนะ
ทำตัวใหญ่นี้ แต่ว่าข้างบนลมไม่ค่อยเยอะนะแต่ข้างล่างลมเยอะ ดูทุกคนสายตึงเปียเลย เดี๋ยวจะให้สายไปเลยเนาะตากล้องเนาะ
อืมถูกต้อง
ขึ้นดีไหมตากล้อง
ขึ้นดี
ถ่ายบังเอียดบ้างเลยตากล้องบังเอียดรอไหมวันนี้
<laughs> รอ
สุดยอด โอ้โหทุกคน ว่าวยักษ์ขึ้นร้อยกี่นาทีแล้วตากล้อง
สาม
3อยู่เลย โอเค เราจะให้สายนี้หมดแม็กเลยดีไหมทุกคน ให้มันขึ้นค้างคืนสัก18 วัน เดี๋ยวเราบนตัวนู้นเลยไหมตากล้องบางนั้น วันนี้เราล่ำเลยนะ หรือว่าเราให้สายไปเลย สายเลยเนาะ เราจะให้สายมันให้ติดลมก่อนนะทุกคนนะ คือเอาง่ายๆตากล้องเราเข็ดมือแล้วว่าสายสูงไม่ได้
ไปเลย
มันโดนลมไม่ค่อยแข็งเลยอะตากล้องไอ้ยบางนั้นเนอะ เอาตากล้องอะไรมันแทงนะตากล้องถ่ายดีนะ
อ๋อ
มาอยู่ข้ามน้ำกันเนอะ ดีมึงเนอะ แต่ว่าไม่แข็งเลยเห็น เออ ต้องเลยปลาแข็งมามันก็แข็งมึงกันหรอ
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่อ่ะ โอ้โหยอดได้เลยได้เลย เดี๋ยวเราให้สายเสร็จเดี๋ยวเราไปบนตัวนู้นกัน
เออแข็งอยู่
ไม่รู้ตัวนู้นไม่มีแอ่งแต่ว่าไม่รู้ขึ้นไหมกูเนอะ
ตัวไหนล่ะเนี่ย
ตัวนกก็นกอะไร เดี๋ยวเราให้มันติดลมก่อนนะคน
จำมัน เห็นนางเล่าตัวเล็กนั่นนะ
ใช่ผ่านไหมตอน
เฮ้ยฟ้าระวังโคลนนะสกปรกตัวเดียว
อย่าเยอะไหมน้ำมันเดี๋ยวมันขาด
เออขึ้นตัวนี้นะ
ฮะ
ขึ้นตัวนี้เลย
ทำไมแอ่งไม่ค่อยดังเลย
ไม่ค่อยได้ยิน
อิดเนาะ
ใช่
เสียงแอ่งไม่ค่อยดี ไม่ตก มึงเห็นบนว่าวแล้วแทงขึ้นโรยตากล้องดูว่าวแทงเบอร์หัวเลย รับมาก่อน บางยูดูแป๊บเดียวมาทุกคนอ่ะ พี่ฟานถือไว้ก่อนได้ไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่มือเพื่อนสักว่าลอย
หัวลอยเหรอ
ใช่
ลอยเห็นน้องมันตกให้เรา บางยู
มันจะตกแล้วไหมอ่ะ
มันจะตกแล้ว ข้างบนไม่ใช่มีลม หรือว่าเรา
โลยตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
ฮะ เดี๋ยวเราล่ำไว้กับสามล้อดีกว่าไหม
สาวล้อไม่ปิวใช่ไหม
โอ้แต่ว่าเรายังบังยูดูแป๊บเดียวอยู่ทุกคน บังยูดูแป๊บเดียวมานี่ก่อน
คนตกตกเดี๋ยวเล่นวาว
สักก็โชว์ มา
ไอ้เฮ้ย
ยูมาดูผ่านไหมตัวนี้
มึงเย็ด
ตัวนี้ตัวใหญ่ผ่านไหม อ๋อบังยูถือให้ อย่าปล่อยสายเลยนะปล่อยนะถือไว้นะ ขึ้นดีไหมตอนนี้
ขึ้
โอเค
นดีขึ้นดี
มา เราทดสอบตัวนี้ต่อเรามาแข่งกันว่าตัวไหนลอยวะ ทุกคน ตัวที่สอง
โอ้ แกฟ้าหัวอะไรนี่
ชัดเจนบอกแล้วว่าบังเอียดขึ้นรอย3,800ได้ไหมตัวนี้
ตะ
ป้า
ครับผม
เคยปัดนะ
ป้าว่า ป้าว่าตัวใหญ่ขึ้นลอย
ฟ้าหัวอะไรนี่
ผ่าหัวเลยเหรอสุดยอด
วะ
ไม่ล่มเร็วไม่ล่มเร็ว
ลงหมดเออบางยูถือไว้ก่อน เพื่อกันหนักไว้
ฮ่าไม่ล่มเร็ว
เล่นบอกว่าบังล้อเล่น นี่วาวขึ้นอย่างนี้บังล้อบอกว่า เออผ้ามาเลยท่านเลยไหม
ไม่ล่มแล้วไม่ล่มแล้ว
บังยูชักพัง เออมาเลยบอกว่าร้อย
ที่บังจะบอกว่าบังไม่ได้เล่นว่าวมาเป็น 10 กว่าปีแล้วนะ
กี่ปีแล้ว 10 กว่าปีโอ้โหได้เพราะว่าได้เมียใช่ไหม
ได้เมีย
เรียบร้อยพอไม่ได้เมียชักว่าลาว
เดี๋ยวไปบ่นเอานะ
ตัวนี้
ไปเลย
หน่วยของบังล้อเสร็จแล้วยัง
ไม่ล่มแล้วนี่
ของบังเงียบเสร็จแล้วทุกคนตากล้องไม่ลงแล้วเหรอ
ไม่ล่มแล้ว
เล่นได้ดีนะเอาชิบหายแล้ว
หาไม่ลมแล้วบังเอียด
โอ้ยบังยูเล่นย้ายตกนะเล่นได้ดีนะ
หล่นไหมอะ สาย
ไม่ลมแต่ว่าให้สายอย่างเดียวแล้วนุโอ้
ก็เจียกแล้วก็เจียกแล้ว
ไม่แต่ว่ามันแทงเยอะเกินไงใช่ไหม
ก็เจียกแล้ว
เออ
เราดูตัวนี้ล่ะ
เชื่อแล้ว ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่เองไม่รู้มันพื้นบ้างนั่นเหรอเอามังลั่นไป
นี่บางลิฟานี่มาถือตัวนี้ไหม
ที่เดิมมังลั่นไป ขาดไหมไม่รู้เออตัวนี้มังลั่นเออ ตัวนี้ไม่รู้พาแข่งตัวเริ่มมึงอยู่เออ
เออ
ตากล้องถ่ายดีๆถ่ายว่ามั่งตากล้อง
เชี่ยวว่านอกไปเลย หรือจิไป
มามังลั่นเก็บแล้วมาโอ้ยเก็บไปเลยเก็บพาไป เร็วๆมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วล่มมาแล้ว
ไรลิฟาน
เออมาตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยมาพาไปเลยพาไปเลย พาไปเลย พาไปเลยพร้อมไหม
ห้าห้าห้า
พร้อมไหม พร้อมเออ
พร้อม
เอาลมหมด เดี๋ยวเราลงมาก่อน ฮะ มีลมเออ
ข้ อเจียกไงแล้ว
เอาก่อน
โอ้
ข้อเจียกข้อเจียก
ขอเชือกเหรอ โอ้ตัวนี้ขึ้นดีกันแต่ว่ามันน่าจะมาหัวนิดนึง อ๋อพลัดแล้ว
ลงมาแล้วบังเอียด
ลงมาเลยเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เอาตากล้องถ่ายว่าตัวนี้ขึ้นดีกว่า อ๋อนกกามาแล้ว
กาเต็มเลย
ไหนบางยูเองก็ไม่โดนลมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ข้อเจียกงาเลย แล้วนี่จิ๊บ
เอาเลยของบังเอียดอ่ะเชียร์ตัวไหนกันไหนนี่ปาน นี่ปานเชียร์ตัวหน่อยมันอยู่พอแล้วอย่าปล่อยไปลอยต่อนั่น
ถึงแล้วนี่
ตัวไหนขึ้นลอยกว่าเลยดิ ตากล้องตัวไหนขึ้นลอยกว่า
ของมึงอยู่
อ้าวจริงเหรอ
<laughs>
ได้ปันเลย
ของบังเอียดก็ขึ้นลอย
เดี๋ยว
โอ้โห โอ้โหของบังเอียดแทงแล้วตากล้อง ดู
ไม่ล่มแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ล่มแล้ว
มึงอยู่เรื่องสาวหลอกไม้ตาของบังเอียดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บังลั่นขึ้นลอยตัวนี้ ตากล้อง นี่ตอนนี้ของบังเอียดแซงแล้วตากล้อง
บังเอียดค้างอยู่บนนี้คลิปค้าง
กี่นาที อะไร
8 นาที
ทำไมมันค้าง
มันค้าง
ชิบหายแล้ว
โอ้ถึง
ซ้ำ
ทุกคนบังเอียดลงคลิปเต็มไปแล้วในช่อง YouTube บังเอียดว่าวยักษ์2ตัวนี่ขึ้นพร้อมกันแต่ตอนนี้ฝนตกเราต้องเอาว่าวลงก่อน
สวย
มาดูกันว่าจะทันหรือไม่ทันฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามในคลิปอื่นจะเป็นสวยมาอย่าวางเลยเดี๋ยวให้ถ่ายคลิปยืนนะไม่ถ่ายคลิปนอนสวยดีมากเก่งเก่ง ผมหลอกแต่งดีกันนะมึงอยู่ตัวนี้กันบน
เที่ยวแบบนกแล้วนี่
จบคลิปเลยไหมบังเอียด
มันแข่งรุ่งเกินนะ
เอาลงเลยไหมนะ
คดมันคดดิ เอาลงไหนนี่มันตก
โอเคปิดเลยนะ
ตากล้อง
ปิดเลยนะ
ถ่ายคลิปยืนได้ไหมที่ตากล้อง
อ๋ออ๋อ
มาทุกคนเรามาเอาว่าลงก่อนว่าผลมาแล้วมาดูกันว่าเราจะเอาลงทันไหม
ดึงแขนแล้วไปอ่ะ ดึงแขน
ลูกพี่ไปกดอันนู้นเร็วเช็คเอ็น เดี๋ยวมันโน่มึงอยู่กดทันไหม มึงอยู่ชักทันไหมอ่ะก็มึงชักเลยนะ เพราะว่าฝนมาแล้ว
พาวัวเลย
เห็นลมไม่มีก็ยังขึ้นเนาะสุดยอดนะว่าวนี้นะ โอ้โหทุกคน
ทางเปีย
ขึ้นร้อยนาดขึ้นร้อยนาดแล้วนู่น
ลงแล้วมันลงแล้ว
ลงแล้วลงแล
เห็นลมไม่มี
้ ว
เดี๋ยวมาเล่น
มันว้าวเร็ว
บังเอียดคุยซ้าย
อันเฮ้ย
วัดเองเหรอ
กด
ก็
ไหนได้แดงมาแล้วนู่น
<laughs> มือฟาซี่โดนขี้มิน
โอ้โหมึงเหยียดสีมึงอยู่แล้ว รอของมึงเหยียดขึ้นร้อยนาด
เออ
มาดูกันใครเอาลงขึ้นก่อนหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ตวงแล้วอยู่ นี่ทุกคนมันต้องใช้วิชาอย่างเดียวแหละนี่มึงเหยียดชักถึงมือเลยก็ดูนะ เหยียดตึงกว่าบางยูหิดนึงอันน่ะ
วัด
อันน่ะ
อ่าลงแล้วลงแล้ว ของบังเอียดลงแล้ว
โอ้ตึงมากแล้วทุกคนต้องเหยียดลง
สมควร
ต้องเหยียดเอาลงก่อนเข้าลงก่อนผลเปียกแล้วบางยู
โยไปเปลี่ยนลุงสีไหม
ยิงหูน้ำแข็งเลย
ลุงสี
ไอ้ของบางยูไม่ลงดี
ใช่ ชิบหายแล้วบางยูเหรอออกแล้ว
อืม
เหยียดยกก่อนตัวนี้
เอาแล้ว
ฮะ
ต่างไหนกันเนี่ย
มึงอยู่ เอาไว้ได้นะ
เอาแล้วเขาบังอยู่เอาแล้ว
มึงอยู่เอาแล้วมึงอยู่เอาแล้ว
เขาบังอยู่เอาแล้ว
เอาไว้ที่บ้านหลวงพี่ก่อน
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อ้าวฝนมาแล้วอ้าวฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้ว
เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วนะครับ
โอ้ยเข้าป่าแล้วตายก่อน ว้าวนกอินทรีเข้าป่าแล้ว โอเคมาเดี๋ยวไหนมันอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวหัวเดี๋ยว
ว่ามึงเห็นไม่พือเป็นว่าวนกอินทรี มันตึงอยู่แล้วไม่พือเห็นไหม
กระจอก
ผลมากกว่านี้เห็นไหมทุกคน
อุ้ยมันหยิกใหญ่หรอก
โอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อ
เฮ้ยทุกคนมันโดนผลแล้วโอเคฝากอะไรก็เช็คได้ไม่จะไม่ เชือกวิ่งหมดแล้ว
สวย